'Cause I could be the rain in your desert sky. I could be the fire in your darkest night. I could be your curse or your angel. It's all in how you love me.
สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ ช่องช่างเนส Channel นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้เจอเคสลูกค้านะครับนำตู้เชื่อมนะครับผม ยี่ห้อ อะไรนี่ผมก็อ่านไม่ค่อยเป็นฟ็อกหรือเปล่า ยี่ห้อฟ็อกนะครับเนาะ เอ็ม เอ็ม เอ ขีดสามร้อยนะครับผม ก็ลูกค้าได้แจ้งมานะครับว่าเครื่องนี้นะครับ เสียบปลั๊กไปแล้วนะครับผม เปิดสวิตช์มีไฟสถานะตรงด้านด้านท้ายนะครับของตู้เชื่อมนะครับ ติดอยู่นะครับ แต่ตัวเครื่องไม่ทำงานนะครับผม พัดลมไม่หมุนนะครับ ตัวเลขข้างหน้านี้ก็ไม่มีสักอย่างนะครับผม มีแค่ไฟข้างหลังนะครับ ตรงสวิตช์ติดนะครับผม นะครับ ผมก็จะทำการซ่อมให้เพื่อนๆนะครับ ได้ดูนะครับว่าอาการนี้นะครับอะไรเสียนะครับผม โอเคนะครับ ไม่พูดมากนะครับ ไปลงมือกันเลยสำหรับอาการนะครับที่ผมได้บอกไปนะครับผม ผมจะลองให้ทุกคนได้ดูนะครับ เสียบปลั๊กไปแล้วนะครับผม กดสวิตช์นะครับ ด้านหลังมีไฟตรงสวิตช์ติดนะครับผม แต่ด้านหน้าไม่สามารถปรับอะไรได้นะครับผม ไฟตรงอ่าตรงที่บอกมิเตอร์ตัวนี้ก็ไม่ติดนะครับผม โอเคนะครับก็ลำดับแรกนะครับ ก็ถอดน็อตออกมาเลย เพื่อเราจะซ่อมข้างในนะครับผมตัวนี้ก็เป็นตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์นะครับผม ที่เป็นบอร์ด switching แบบนี้นะครับผม ก็จะมีลักษณะเบานะครับผม โอเคนะครับทุกคน ผมก็จะเริ่มทำการวัดไฟก่อนนะครับ เป็นลำดับแรกนะครับผม ผมก็จะไล่วัดทางไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ไปก่อนนะครับ ว่าไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์เนี่ยครับผม ไปถึงไหนนะครับผมนี่นะครับ ผมก็จะไล่วัดจากตรงนี้เลย จากสายไฟใช่ไหมครับ นี่นะครับปลั๊กนะครับผม ไล่วัดนะครับ มันมาที่สวิตช์นะครับลำดับแรกนะครับผม มาที่สวิตช์มีไฟนะครับผมออกจากสวิตช์นะครับมีไฟหรือไม่นะครับ ก็วัดนะครับผม ออกจากสวิตช์ก็มีไฟนะครับผม จากสวิตช์นะครับไปที่ไหนนะครับเราก็ไล่ไปตามสายไฟนะครับผมนี่นะครับเพื่อนๆก็ไล่ไปนะครับจากสายไฟเส้นสีแดงครับไปหยุดอยู่ตรงนี้นะครับผม อีกเส้นนะครับผมก็จะเข้าไปหยุดอยู่ตรงนี้นะครับ ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับตรงนี้นะครับก็จะมาผ่านไดโอดบิดนะครับเพื่อที่จะแปลงไฟ เอ ซี เป็น ดี ซี นะครับผม นี่นะครับผมจะวัดนะครับ สองร้อยยี่สิบโวลต์ เปิดสวิตช์ นี่นะครับเพื่อนๆ อ๋อนี่ผมเจอแล้วเพื่อนๆว่าทำไม เครื่องนี้ถึงไม่ทำงาน ก็คือว่าไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับมันจ่ายมาไม่ถึงไดโอดบิดนะครับผม นี่ปกติตรงถ้าวัดตรงนี้จะมีไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับผม และเมื่อเราวัดอีกสองขาของไดโอดบิดจะเป็นไฟ ดี ซี นะครับผม จะได้ประมาณสามร้อยกว่าโวลต์นะครับ แต่ตรงนี้มันไม่ได้นะครับเพราะว่าไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์เนี่ยมันจ่ายมาไม่ถึงไดโอดบิดนะครับผมผมก็จะไล่วัดหานะครับว่าทำไมมันถึงจ่ายมาไม่ถึงไดโอดบิดตัวนี้นะครับผม นี่นะครับ มาเจออุปกรณ์ เป็นรีเลย์นะครับทุกคน นี่นะครับ เป็นรีเลย์ขนาด เท่าไหร่นี่ยี่สิบสี่โวลต์นะครับผมหน้าคอยของรีเลย์นะครับเป็นไฟยี่สิบสี่นะครับผม สามารถรับแรงดัน สามสิบแอมป์ที่สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ซึ่งลักษณะนี้นะครับที่ผมเจอบ่อยๆนะครับ เมื่อไดโอดบิดหรือ C capacitor ทางด้านไฟสามร้อยเสียนะครับผมรีเลย์ตัวนี้ก็จะไม่สั่งให้หน้าสัมผัสนะครับแตะถึงกันนะครับผมไฟก็จะไม่ผ่านมาที่ไดโอดบิดนะครับทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะลอง วัดหาตัวช็อตดูนะครับว่า ทำไม รีเลย์ตัวนี้ไม่ต่อถึงกันนะครับผม เพราะปกติแล้วนะครับหน้าสัมผัสของรีเลย์นะครับจะต่อถึงกันนะครับทุกคน ผมจะลองวัดดู ตรงนี้เป็นตัว C นะครับผม C capacitor นะครับตรงนี้นะครับกับตรงนี้นะครับผม วัดสลับนะครับตั้งย่านติดๆนะครับผม แน่เมื่อมันติดแล้วมัน หยุด แสดงว่าในส่วนของ capacitor ยังใช้งานได้อยู่นะครับผม ผมก็จะไล่ย้อนนะครับไล่ย้อนมาที่ไดโอดบิดนะครับทุกคน วัดที่ไดโอดบิดดูมันเสียไหมนะครับ อันนี้ด้าน C นะครับนี่ C อ่าตัวนี้ทางด้านทางด้านไฟ ดี ซี ยังปกตินะครับ ด้าน เอ ซี จะเป็นยังไง เนี่ยปกติมันจะไม่ดังนะครับทุกคน เมื่อวัดไดโอดบิดทางฝั่ง เอ ซี ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้นี่ดังเลย ผมคิดว่าน่าจะตัวเสียน่าจะเป็นที่ไดโอดบิดนี่แหละ เดี๋ยวผมจะลองถอดไดโอดบิดมาวัดข้างนอกดูอีกทีนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับว่าไดโอดบิดตัวนี้จะเสียหรือไม่นะครับผม โอเค ถอดกัน ใช้ที่ดูดตะกั่วนะครับทุกคน ดูดตะกั่วออกนะครับผม มันจะยากนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าตรงไดโอดบิดนี่มัน เขาฟอกตะกั่วมาเยอะนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ถอดไดโอดบิดออกมา นี่นะครับทุกคน ก็ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดที่ตัวไดโอดบิดอีกทีนะครับ ว่า มันเสียอย่างที่ผม คาดคิดไว้หรือเปล่านะครับ ก็ตั้งย่านติดๆนะครับผม ดูนะครับ อ่า ตรงนี้เป็น เอ ซี นะครับผม นะครับ เอ ซี ตรงนี้ก็จะเป็นขั้วบวกนะครับ สังเกตตรงตรงเหลี่ยมตรงนี้ก็ได้นะครับทุกคน ถ้าเหลี่ยมแบบนี้เป็นขั้วบวกนะครับ อีกฝั่งนะครับ อีกฝั่งแนวทะแยงครับ จะเป็นขั้วลบนี่บวก ตรงนี้ก็เป็นลบนะครับผม สองฝั่งนี้จะเป็น เอ ซี นะครับทุกคน ผมก็จะวัดฝั่ง เอ ซี นะครับ ลองดูนะครับ นี่นะครับ ปรากฏว่าเมื่อผมนะครับวัดทางไดโอดบิดนะครับ ฝั่ง เอ ซี แล้วมีเสียงก็หมายความว่าไดโอดบิดตัวนี้นะครับ ช็อตอยู่นะครับทุกคน เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าตัวไหนเสียนะครับ เราก็ต้องมาเช็คให้แน่ใจอีกทีนะครับว่า ในส่วนของ อ่าตัว ตัวบอร์ดนะครับ ได้เสียในส่วนอื่นๆหรือไม่นะครับผม เหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะเสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ แล้วก็จะ on สวิตช์ขึ้นมานะครับ เพื่อวัดไฟดูนะครับว่า ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ มาถึงตัวไดโอดบิดหรือลายวงจรไดโอดบิดตัวนี้หรือไม่นะครับผม ผมก็จะ on สวิตช์นะครับ นี่นะครับ on สวิตช์ ใช้มิเตอร์นะครับ จับดูนะครับว่าไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์มาหรือไม่นะครับ ปรากฏว่าเมื่อผมถอดไดโอดบิดตัวที่เสียออกนะครับผม ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ก็จ่ายผ่านตัวรีเลย์นะครับ ออกมาที่ลายวงจรของไดไดโอดบิดตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนี่ครับ สองร้อยยี่สิบแปด โวลต์นะครับผม สรุปแล้วก็คือ ตัวไดโอดบิดนี่แหละครับเสียเดี๋ยวผมไปหาอะไหล่เปลี่ยนก่อน ซึ่งผมดูเบอร์นะครับก็ จะเป็นเบอร์ เอส สาม ห้า วี บี หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นะครับผม ลักษณะนี้ผมเดาว่าน่าจะเป็นตัว สามสิบห้า แอมป์นะครับ สามสิบห้า แอมป์ที่หนึ่งร้อยโวลต์นะครับผม เดี๋ยวผมไปหาอะไรก่อนผมคิดว่าผมมีอยู่ เดี๋ยวผมนะครับจะวัด ไดโอดบิดตัวใหม่ให้ทุกคนได้ดูนะครับว่า ตัวใหม่นะครับเมื่อวัดแล้วจะเป็นลักษณะไหนนะครับผม ผมจะวัดทางฝั่ง เอ ซี นะครับผม นี่นะครับทุกคน นี่นะครับถ้าตัวดีมันจะไม่มีเสียงแบบนี้นะครับทุกคน ไม่มีเสียงเมื่อสลับสายนะครับก็จะไม่มีเสียงเหมือนเดิมนะครับผม นี่นะครับ วัดทางฝั่ง ดี ซี บ้างนะครับผม นี่นะครับ ไม่ขึ้นนะครับผม เนี่ยไม่ดังนะครับผมเมื่อเราใช้มิเตอร์เข็มนะครับหรือมัลติมิเตอร์ที่ตั้งย่านของตัวไดโอดนะครับจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับผม นี่ไม่ขึ้นนะครับผม ด้านนี้จะขึ้นนะครับ นี่นะครับทุกคน เป็นลักษณะนี้นะครับผม เดี๋ยวเรานำไดโอดตัวดีนะครับมาใส่กันเลย นี่นะครับทุกคน ถ้าทุกคนนะครับ บัดกรีแล้วมันมันไม่ติดนะครับก็ให้ใช้คัตเตอร์นะครับ หรืออะไรก็ได้นะครับทุกคนที่มีความคมนะครับ ขูดขูดตรงขาของไดโอดบิดหน่อยนะครับผม เพื่อที่เพื่อจะให้ตอนเราบัดกรีมันจะติดนะครับ ถ้าไม่ขูดมันจะบัดกรีไม่ติดนะครับทุกคน นะครับทุกคนเมื่อผมบัดกรีเสร็จนะครับผม ก็ทำการใช้ทินเนอร์นะครับผมล้างหน่อยนะครับล้างลายวงจรหน่อยนะครับ เพื่อจะได้ไม่ให้ เศษตะกั่วนะครับผมเศษ ตะกั่วที่เราบัดกรีเมื่อกี้นะครับมันไปเกาะติดตัวอื่นนะครับผม จะได้ไม่เกิดการช็อตนะครับเนี่ยครับ ล้างล้างซะหน่อยนะครับผม โอเค จากนั้นนะครับผมก็จะทดสอบเสียบปลั๊กดูนะครับผมว่า มันจะใช้งานได้หรือไม่นะครับทุกคน เสียบเลย เสียบไปปุ๊บนะครับผมผมก็จะออนสวิตช์นะครับ นี่นะครับทุกคนปรากฏว่า ตู้เชื่อมติดแล้วนะครับตรงนี้นะครับผม มีไฟนะครับสามารถปรับแอมป์ได้นะครับตรงนี้ นี่ พัดลมด้านหลังก็ทำงานนะครับทุกคน นี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะวัด ทางไฟขาออกตรงหน้า ตู้เชื่อมดูนะครับว่าไฟออกไหมนะครับผมไฟออกกี่โวลต์อะไรนะครับเพราะจะเป็นลักษณะไฟ ดี ซี นะครับผมตู้เชื่อมนะครับอินเวอร์เตอร์นะครับผม นี่นะครับทุกคน ปรากฏว่ามีไฟออก ประมาณเท่าไหร่นี่ หกสิบสามโวลต์นะครับทุกคน ไฟออกหกสิบสามโวลต์ อ่า volume ตัวนี้นะครับทุกคนเป็น volume ปรับแค่ กระแสนะครับผมปรับแอมป์นะครับที่จ่ายให้ ที่จะจ่ายออกมาที่ อ่ารูข้างหน้านะครับเพื่อใช้ในการเชื่อมนะครับผมมันไม่ได้ปรับโวลต์ แต่อย่างใดนะครับผมแรงดันยังเท่าเดิมนะครับผม นะครับทุกคนเมื่อผมนะครับซ่อมเสร็จแล้วนะครับผมผมก็จะ ทดสอบเครื่องนะครับทุกครั้งก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะทดลองเชื่อมให้ดูเลยนะครับทดลองด้วยนะครับว่า จะสามารถเชื่อมได้หรือไม่นะครับผม โอเคนะครับตั้งกระแสไปที่ ประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบก็พอ นะครับ โอเคนะครับทุกคน ผลปรากฏว่าก็เชื่อมได้นะครับผม เดี๋ยวผมนะครับจะลองปรับกระแสไปที่สุดเลยนะครับผมว่าไดโอดแม่ผมเปลี่ยนไปเมื่อกี้นะครับจะสามารถรับ กระแสสูงๆได้หรือไม่นะครับผม โอเคนะครับทุกคนก็ถือว่าผ่านนะครับผม เมื่อผมปรับกระแสสูงสุดนะครับ แล้วผมก็ได้ทดลองตัดเหล็กตรงนี้ออกนะครับผมก็ ตัดได้นะครับผมใช้งานได้ดีเลยแหละ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เป็นการซ่อมตู้เชื่อมนะครับยี่ห้อ Fox นะครับผม เอ็ม เอ็ม เอ สามร้อยนะครับผม ก็ถือว่าเสร็จสิ้นนะครับผมก็ซ่อมได้นะครับผมตัวเสียก็จะเป็นแค่ไดโอดบิดตัวเดียวนะครับผม ก็ได้ทำการ จัดเปลี่ยนไปนะครับผมก็ใช้งานได้นะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผมเพื่อจะให้ผมนะครับได้มีกำลังใจทำคลิปแบบนี้นะครับให้ทุกคนได้ดูครั้งต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ